พี่ช่วยหนูด้วยพี่ พี่ ไป พี่ช่วยหนูด้วย พี่ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย ทำอะไรวะ
ไป ช่วยด้วย พี่ช่วยหนูด้วย
เรื่องของผมเมียคนอื่นอย่ามายุ่ง
ปล่อยน้องเขาซะ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
เฮ้ย หมูจะหามอ่ะอย่าคานเข้ามาสอด มันไม่ดีนะเว้ย
ขอโทษนะพี่เผอิญหนูชอบเป็นหมูให้เขาเชือด อะ
เฮ้ย
ทำได้ดีมากที่รัก
ใครส่งแกมา แกต้องการอะไร
ต้องการชีวิตแกไง ถ้าอยากรู้ว่าใครส่งมา ไปลงไปถามยมบาลในนรกดูสิวะ เฮ้ย จัดการมัน สานักนี่มึง ตัดมัน
พี่ลมหลบไป โถ่ ไอ้พวกโง่
พี่ลม พี่ลมเป็นไรหรือเปล่า
เจ็บแผลนะ
อาทอง อาทอง อาทอง
เอ้าไอ้หลงไม่ลุยเป็นอะไรวะ
พี่ลมไปนั่งก่อน พี่ลม
เฮ้ยไปโดนอะไรมาวะ
ถูกแทงนะ
โดนแทงเหรอไหนดูแผลดิ ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากอ่ะ ก็แค่ล้างแผลเย็บแผลกินยาก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ
แล้วใครจะทำแผลให้พี่ลม
เออไอ้มุกก็ไม่อยู่ซะด้วย ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้แสงมาทำให้ก็ได้
BUGABOO อินเตอร์